I'm a fucking crazy shit.
โอ้ยครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนาย Ahtee PaPaNG กับเกม Roblox ในแผนที่ Escape the Living Room Obby นั่นเองนะวันนี้ก็อยู่กับแผนที่การหลบหนีออกจากห้องนั่งเล่นของนาย Obby นั่นเองนะครับโอ้โหตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากของนาย Obby นั่นเองโอ้โหเหลืองเชียวนะครับโอ้โหสำหรับแผนที่ที่เราจะมาเล่นในวันนี้นี่ก็โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลนะครับนี่ครับผมนี่ก็คือโฉมหน้าของนาย Obby ที่กำลังจะกินเราเข้าไปนะครับ รู้สึกว่าโอ้โหไอ้นี่ตะกระมากนะครับ ค่อนข้างจะเป็นแผนที่ที่ใหญ่มากๆนะครับโอ้โหโอเคถ้าพร้อมแล้วก็อ่ะหลบหนีกันเลยนะครับโอ้ตอนนี้เราก็หลบหนีออกจาก <laughs> ปากของนาย Obby สำเร็จนะครับอ่ากระโดดไปบนมากะลอง <laughs> มากะลองสีชมพูนะครับโอ้โหอ้าวสวัสดีเพื่อน นายจะยืนขวางทำไมล่ะนี่เหยียบเหยียบซะเลยโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงจุด checkpoint นั่นเองนะครับอ่าก็ไม่ตายนะครับโอ้ยโอ้ยแซนด์วิชครับผมโอ้ยเอ้ยหรือหรือแฮมเบอร์เกอร์วะเอ้ยแฮมเบอร์เกอร์นี่หว่า <laughs> มองผิดได้ไงวะเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์แบบสอดไส้ชีสนะครับนี่น่ากินจริงๆโอ้โหเอ้ยนั่นมันลูกของนาย Obby ดีกว่าโอ้โอ้โหโอ้โหตรงนี้มีแมวด้วยครับแหมกำลังหลับอย่างสงบสุขโอ้โหโอ้โหอ้าวเอ้ยตายเลย <laughs> โอ้โหโดดพลาดเอาใหม่นะครับผมมาต้องเล็งดีๆครับอ๋อรู้สึกว่าเขาจะให้เราโดดไปที่รีโมทรีโมท นี่แน่ ดูอยู่ใช่ไหม ปิดทีวีอ้าวปิดไม่ได้เว้ยโอ้โหสงสัยน้ำหนักจะเบาไปหน่อย เอาละครับตรงนี้ก็โอ้โหไม่น่าจะสามารถผ่านได้ง่ายๆนะครับ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังสูงจริงๆนี่กระโดดเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแกเป็นอะไรเนี่ยเขียวๆโอเคครับตอนนี้ก็โอ้ยเดินไปบนเขียวๆอุ้ยอุ้ยเอาหายไปเฉย โอ้โห ไอ้นี่มันสร้างสะพานให้เรานะครับแหมขอบใจมากเลยเพื่อนนี่ครับข้างล่างเราก็เป็นอ่าแปรงสีฟันนั่นเองนะเฮ้ยโอ้ยไอ้บ้า โอ้ คราวนี้แหละต้องหนีออกไปให้ได้ โอ้โห checkpoint นะครับอ่านาย Obby นายกินฉันไม่ได้หรอกนะ <laughs> โอ้โห นี่ถ้ามองอย่างนี้นี่น่องไก่หรืออะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ก็แหมกระโดดไปบนน่องไก่ที่ลอยอยู่บนกลางอากาศนะเฮ้ยแล้วแกจะมาขวางฉันทำไมเนี่ย นี่แน่เหยียบหัวเป็นการลงโทษนะ โอเคโอ้โห ค่อนข้างไม่อันตรายเท่าไหร่หรือเปล่าโอ้โห น่องไก่นี่พี่อยากกินเหลือเกิน <laughs> โอเคครับนี่ขึ้นเอ้ยติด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 เนี่ยตกใจหมดเลยโอ้โหทำไมน่องไก่สูงจังเลยฮะจะสร้างเป็นตึก World Trade หรือไงฮะ โอ้โหสุดยอดครับผมเฮ้ย เมื่ <laughs> อไหร่จะถึงอ่าถึงแล้วครับผมเออเรียบร้อยเอ้ยทำไมมีหลายสีจังเลย อ้าว อะไรวะเนี่ยสงสัยต้องเป็นเส้นสีฟ้าแน่นอนอืมอ้าวไม่ใช่อีกโอ้โหเอาละครับเส้นสีแดงอ่าเส้นสีแดงโอเค อ้าว เอ้าอะไรวะเส้นสีแดงแล้วก็ เส้นสีน้ำเงินเอ้ยใช่ถูกด้วยเว้ยต่อไปก็เส้นสีเหลืองอื แล้วก็เส้นสีน้ำเงินเอออ่าถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แล้วพวกแกจะมาก่อกวนอะไรตรงนี้เนี่ยหืมโอ้โหแปรงสีฟันนะเบลเลอร์เลยเอ้ยโอ้โหตกใจเกือบไปแล้วนะแหมไม่น่าจะเชื่อใจพวกนี้ได้ โอเคโอ้โหนี่มันแปรง <laughs> นี่มันหวีผมนี่หว่านี่โอเคโดดไปตามหวีนะ เอาละอันสุดท้ายเกือบติด นี่แน่เรียบร้อยอ่ะสวัสดีเพื่อนขอเหยียบหัวหน่อย <laughs> โอ้ยนี่มันโอ้โหแซนด์วิชแน่นอนครับผมเฮ้ย <laughs> เฮ้ยแกรอฉันด้วยสิ โอ้ยตอนนี้เราข้ามไปอย่างง่ายดายนะ <laughs> ขอบใจมากเลยเพื่อนนี่ขอกระโดดเหยียบหัวหน่อยโอเคเอ้ยอย่าสิ นี่ครับแซนด์วิชอ่าสอดไส้ผักนะผม โอเคเฮ้ยลูกบอลครับผมนี่ เอาละผ่านพ้นฟุตบอลมาได้นะครับเออเฮ้ยนี่มันอะไรเอ่ยโอ้โหมีถนนอยู่บนเอ้ย <laughs> กระจายเลยเว้ยพวกแกขับดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง มันบอกว่ามันไม่ได้ขับอะไรเลยนะแหมอยู่เฉยๆแกก็มาชนฉันเฉยเลย โอ้โห กระโดดโอ้ยใจเย็น นี่หลบหนีได้อย่างง่ายดายเฮ้ยอะไรไดเป่าผมโอ้โหไดเป่าผมเอาละไดเป่าผมสีแดง แล้วก็สีอะไรวะเนี่ยสีเขียวสีเหลืองครับผมแหมค่อยๆไล่สีไปนะครับ โอ้ยลายตายเหลือเกินโอ้ยข้างล่างนี่มองไปดิ <laughs> เสียวสยองมากครับผมมานี่ก็คือจุด checkpoint นะครับอ่ารู้สึกปวดขี้จังเลยขอใช้กระดาษทิชชู่ตรงนี้ได้ไหม <laughs> โอ้ไร้สาระมาก เฮ้ยโอ้โหลูกของนายด็อบไอออบบี้นะครับกำลังอ่าเล่นรถของเล่นอยู่นะครับ โอเคไอ้อ้าว โอ้โหหล่นมาเฉยเลยครับโอ้สวัสดีลูกของนายน็อบบี้เอ้ยออบบี้นะครับ อ่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างโอ้ใส่เสื้ออย่างกับโนบิตะ โอเคเอ้ยอ้าวสวัสดีเพื่อนนายก็ตกมาเหมือนเหมือนกันเหรอ <laughs> เออฉันไม่นานรอดแล้วล่ะฉันขอมอบดีกว่าอ้าวแล้วจะหนีไปทางไหนเนี่ย เอ้าเฮ้ยออกไปทางไหนได้บ้าง <laughs> มาแล้วครับผมโอ้โหนี่กระโดดใหม่กระดาษชำระ เมื่อกี้มันลื่นไปนิดนึงโอ้โหมันก็คือข้ออ้างของคนขี้แพ้นั่นแหละ ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้มันลื่นจริงๆโอ้โหเรียบร้อยมานี่อะไรเอ่ย มันทำไมเห็ดมันย้วยย้วยขนาดนี้ เห็ดสีชมพูนะครับเอาละโอ้โหรู้สึกว่าไอ้โอ้ยรู้สึกมันมันขอบขอบเหลือเกิน ขอบสีชมพูเออเรียบร้อยไต่มาได้แล้วเอ้ยอุ้ยใจเย็น เฮ้ยนี่มันกระป๋องซอสนี่หว่าซอสมะเขือเทศครับบีบบีบบีบ <laughs> บ้าไปแล้วโอ้ยรู้สึกอะจะเอียงไปไหนครับผมอือโอ้โห น่าโอ้ยยังสบายอยู่เอ้ยติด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 แต่พี่ติดอ๋อเรียบร้อย อุ้ยรอดครับผมเฮ้ย นี่มันคือที่ไหนเอ่ยเฮ้ยโอ้โหอ๋อทีวีนี่เองมาฉันจะไต่ขึ้นไป <laughs> เฮ้ยชึบเออเออนี่เอาละครับตอนนี้เราขึ้นมาบนทีวีนั่นเองโอ้ยเฮ้ยสวัสดีออบบี้นายไม่สามารถกินฉันได้แล้วล่ะ โอเคครับผม เอ้า โอ้ ตรงนี้ก็เหยียบไม่ได้นะแหมก็ไม่ยอมบอกเรานะโอ้โหแคบเหลือเกินเฮ้ยข้างล่างนี้ลงไปได้แน่นอนครับผมมาอ้าวกระโดดขึ้นไม่ได้นะครับ ไอ้ตรงนี้ห้ามเหยียบแน่เลย อ้าวยังไม่ทันโดนเลยตายเฉยโอ้โหอะไรวะอ่าผ่านสบายนะผมอีอีเสียวทุกเส้นเสียวทุกเม็ด โอ้โห อ๋อรอด ขึ้นด้านบนก่อนครับอ่าอุ้ยเขาบอกว่าให้เราลงไปตรงตรงนั้นนะครับอ่าเฮ้ยขอไป checkpoint ก่อนได้ไหม เดี๋ยวตายไม่คุ้มนะครับมา โอเคเหยียบเรียบร้อยโอ้ยตรงนี้ก็ โอ้โห ต้องกระโดดข้ามไปงั้นเหรอเอ้ยโอ้โหเกือบตก <laughs> ดีนะไอ้นี่มันมือเหนียวครับแม่เป็นสไปเดอร์แมนข้างล่างนี่ก็มีอะไรเฮ้ยโอ้โห นายออบบี้นี่มันเลี้ยงนกด้วยเหรอเนี่ยอือหือฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะ เอาละโอ้โห เกือบตกอีกแล้วนะ โอ้โหนายกำลังดูอะไรอยู่เนี่ยอืมอ่าไม่รู้นะสงสัยเล่นเกมอยู่โอเคครับผมโอ้โหตรงนี้ลึกเหลือเกินนะ กระโดดอีกรอบนึง ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เฮ้ยโอ้โหนี่มันคือท่อเหล็กลอยได้ <laughs> โอเคขึ้นด้านบนครับผมนี่โอ้ตรงนี้มันต้องใช้ฝีมือการไต่แบบสไปเดอร์แมนนี่เอง งับโอ้โหโอ้ยค่อนข้างจะ <laughs> ยากลำบากแต่ไม่เกินฝีมือฉันหรอกโอ้ยดีมากเลยดีมากเลยนี่ขึ้นมาเรียบร้อย checkpoint ครับผม อ่านายออบบี้ฉันมาถึงตรงนี้แล้วนะ นายไม่คิดจะขยับหน่อยเหรอฉันขยับไม่ได้ <laughs> โอเคครับผมโอ้โห มีตะเกียงอยู่ตรงนี้หนึ่งดวงครับอ่ะเรียบร้อย checkpoint แล้วเอ้ยใจเย็นกระโดด กระโดดโอ้โหเอ้ยตรงนี้มันคืออะไรเอ่ย ทำไมมันเป็นอ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ยสงสัยจะไปไม่ได้อ๋อต้องตามพี่แกไปนะครับเอ้ยนายช่วยฉันหน่อยสิโอ้โห <laughs> ตายต่อหน้าอย่างนี้ฉันไม่ไปดีกว่า <laughs> เฮ้ยชึบโอ้โหกว่าจะผ่าน <laughs> รอไปกี่ชั่วโมงโอ้ไม่ถึงหรอก <laughs> หลายนาทีนะครับโอ้โหตรงนี้ก็ปีนขึ้นไปด้านบนอุ้ยประตูหรือประตูหลบหนีหรือเปล่าโอ้ไม่น่าใช่นะครับขึ้นทางนี้ก่อนแล้วกันเอาละผ่านนาฬิกาครับผม โอ้ยโอ้โห อุ้ยข้างหน้านี่ภูเขาเอเวอเรสต์นะครับอ่าเฮ้ยโอ้ยไอ้นายออบบี้ <laughs> กับลูกชายแล้วโอ้โหหน้าเป็นสิวใช่ปะวะนี่ใครเนี่ยหรือว่าแกเป็นลุงโอ้ยรอสักครู่นะเดี๋ยวฉันจะไปจัดการแกเองเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยสไปเดอร์แมนยังหัวหลุดเลยนะครับแหมแล้วเราจะรอดหรือเปล่าโอเคครับผมเฮ้ยไอคนนี้มันทำอะไรเนี่ย เอ้านายจะวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ที่เสียชีวิตนะครับไม่ใช่ละเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเอาละครับแหมวิ่งด้วยความไวแสงโอ้โหมาเลยเพื่อน เอาละฉันจะจัดการแกเองโอ้โหเจ้ามนุษย์ตัวนี้เอาไงดีวะเฮ้ยใจเย็นใจ เราจะจัดการเจ้าตัวนี้ยังไงดีครับมาไอ้ขอจัดการลูกแกก่อนแล้วกัน เอาละนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหต่อยหน้าครับผม โอ้ยขอดึงเส้นผมหน่อยได้ไหม โอ้ยครับก็สำหรับตอนนี้เราก็สามารถหลบหนีออกมาจากนาย Obby ได้อย่างเรียบร้อยนะผมโอ้โหเรียบร้อย <laughs> สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ <laughs> ตายเลยเว้ย สวัสดีครับผมจุ๊บจุ๊บ